Run and chip ไป แบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ แน่นอน แน่นอนให้ความเร็ว ลองแท้โอ้มาได้ไงเร็วจัด แทบเรียบร้อยแล้วครับ ชิบหายแล้ว แบบนี้ไม่ดีแน่ ปาดมาอีกแล้ว เบลโอ้โหแมตช์ที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วครับ GNiUS vefool ผมก็มากับแผน 4-2-2-2 นะครับ เหมือนเดิมเลยแผนหลักแล้วนะ ก็มีน้องๆหลายคนนะครับ เม้นบอกว่าเจอกับพี่นิว GNiUS หน่อยนะครับนะ ก็มาแล้วครับเกมนี้มาให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วนะครับผม ก็เจอ
Okay.
4-2-2-2 เหมือนกันนะครับ เอาล่ะทุกคนถึงเวลาลุยแล้วนะครับ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าป่ะ
ก่อนจะไปดูคลิปกัน ใครที่สนใจเติม eFootball ผมขอแนะนำ Mangpor ปลอดภัยผมก็ใช้อยู่ ใครที่สนใจกดหน้าโปรไฟล์ได้เลย อย่าลืมนะครับ ที่จะเติมเกมคิดถึง Mangpor
มาครับ ก็ พี่นิวเป็นคนเคลียร์ก่อนนะ เป็นฝั่งของ GNiUS นะครับ มากับเสื้อสีฟ้านะครับ สดใสหวานแหววเลยนะ ส่วนแล้วก็ตามสไตล์ vefool ครับดำดุมหาปลัยครับนี่ดำดุไม่พอครับต้องเสริมคำว่าคำมหาปลัยเข้าไปด้วยนะ เพื่อความขลังนะครับ <laughs> มหาปลัยนะครับนี่ใช้กับอะไรก็ดูเท่ดูยิ่งใหญ่นะ
Okay.
ออกไปนะครับ ลูกแรกเป็นลูกเปิดมุมของฝั่ง GNiUS นะครับ เล่นสั้นหรือเปล่า โอเค เมสซี่ยังไง fake pass หนึ่ง fake ไม่ fake นะอันนี้เปิดจริงฟานได้โอ้โห เกือบโดนเตะทิ้งไปก่อนครับ safety first bro เอาออกให้ไกลหน้าประตูที่สุดนะ โอเค โอเคอะไรล่ะเขาได้นะครับ แม่นึกว่าออกเขานะครับ ที่ไหนได้นะออกตัวเองนะ โรเบโตคาร์ลอส ไปไหนจ๊ะ คืนที่เวลาข้ามฟากมาหากุลิตโล่งๆเลยนะครับ กระชากมารีบเข้าไวเลยนี่ กระชากมาต้องรีบพุ่งใส่นะครับนะ ไป ขึ้นหน้ามาเล่นไวแบบนี้ run and chip ยกมาโอ้ยกองหลังก็ตัวยาวเกิน แน่ไม่หลุดมาถึงเอโต้ง่ายๆนะครับ โดนพี่ไดนะ ลามโอ้ยไม่ได้เปิดนะครับโดนหลอกโดนหลอก เปียโร หลอกเหมือนกัน <laughs> จักรูไปครับหลอกเหมือนกันยังไม่จ่ายยังไม่จ่ายไป เวลาขึ้นบนมา ไปบนอีกรอบหนึ่งฟิลิปแหลมฟิลิปลามมา fake cross ไปหนึ่ง fake pass ไปหนึ่งโอ้แล้วก็โดนแย่งไปอีกหนึ่ง <laughs> เพื่อ กูทำเพื่อนะครับแม่ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะ น่าจะหลอกหนึ่งแล้วก็เปิดไปเลยนะครับโอ้ยคริสเตียโนโรนัลโด คืนมาที่โรเบโตคาร์ลอสอยู่ที่ตูราม เมสซี่ บิด curler ลุ้นๆไปก่อนดอกแรกโอเคครับออกไป เราได้เปิดมุมนะเล่นสั้นไปก่อนเลยครับดอกนี้ซามูเอลเอโต้ จี้เข้าสู่เส้นปาดมาลุ่มยิงไม่เข้ามอนนี่ตั้งหัวเด้งๆโอ้ไม่เข้าโอ้ย บาละห่ำเกิน ไปครับอันนี้ไม่เล่นสั้นนะอันนี้เล่นลูกเปิดเลยครับ ไปพุ่งๆแรงๆตรงกลางเจอกันที่จุดนัดพบ เปิดมาโอ้โหโดนชกไปก่อนกาก้าซ้ำโอ้โหไม่ได้ เป็นลูกสวนกลับของจีเนียสนะครับลุดกูลิตกระชากมาปาดมาไม่ถึงแกเรเบลดีนะครับเป็นตูรามที่วิ่งแข่งมา เดต้าขึ้นบนไปก่อนออกริมเส้นไปฟิลิปลาม ยังดูเชิงก่อนครับ ไปครับเมสซี่เปโร่ขึ้นหน้ามาจ่ายัด double touch โอ้โหไม่ได้ยิงหรอกครับแหมน่าเสียดาย ไม่เป็นไรครับโอกาสยังมีอยู่แต่ทำเสียไปแล้วเมื่อกี้เลยเมื่อนาทีที่15 24เมื่อกี้เลยนะครับโอ้เปียโร โอ้โทษครับไม่ได้หรอกครับโทษกูเนี่ยกูจะไป fake shot ล็อกเข้าขาเขานะ มานินี่เล่นมาที่ริมเส้นกันกับกาก้ากาก้าหมุนติ้วมาเปโร่เข้ากลางมาครับขึ้นมาที่กองหน้าจ่ายติดเมสซี่จบไป รุดกูริต UMF แทงมาที่คริสโตโรนัลโดโรนัลโดวิ่งไม่ไหวนะครับ หลอกไปหนึ่ง อันนี้เปิดจริงไม่มีหลอกมงขึ้นมาเข้ากลางสวยเอโต้ทำชิงวิ่งมากาก้ากาก้าวิ่งเอโต้เห็นแทงให้กาก้ากาก้าเห็นเอโต้แทงให้เอโต้เอโต้เห็นพื้นที่วิ่งเข้ามายิงจากลูกจ่ายของกาก้าโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ1-0มาแล้วฮะจากซามูเอลเอโต้นะนี่ คนนี้ไม่มีผิดหวังจริงๆเลยครับเรื่องความเร็วนะบอกเลยว่าขอแค่มีพื้นที่พอ
Okay.
ก็1-0นะครับ vefool เปิดมาได้ก่อน ทางฝั่งพี่จีเนียสเล่นนะครับแกเรตเบลโรนโดนะ CF คู่เป็นของ มาดริดคู่เลยครับ ไปครับสองประสานมาดริดกองหน้าแต่จังหวะนี้ขอยกไปก่อนชิบหายแล้วแต่คือตบโอ้โหล้ำหน้า แม่ ปีเตอร์ชไมเคิลสาดขึ้นหน้ามาโดมงตั้งให้กุลิตได้คาร์ลอสมาริมเส้นปาดมาชิบหายแล้วแบบนี้ไม่ดีแน่ปาดมาอีกแล้วเบลโอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับแตกเลยดอกนี้โดนสองประสานกองหน้ามาดริด <laughs> ปาดมาหลุดเลย ก็สู้ไม่ไหวแล้วครับความแข็งแกร่งของโดแล้วก็ความเร็วของเบลนะแม่ ก็โดนซัดแสกหน้าเข้าไปเลยครับเพิ่งเอาเขามาได้ลูกแรกก่อนนะครับโดนเขาเอาคืนแล้วนะฮะมงตั้งมาซามูเอลโตเห็นพื้นที่ชิปมาให้ลูมานิเก้ลูมานิเก้เอาบอลไม่ได้ครับคาร์ลอสแย่งมงไปก่อนน่าเสียดายจริงๆแต่จังหวะนี้เป็นทางฝั่งของจีเน่ผิดพลาดมาเบสซี่เรียบร้อยเลยครับบิด curler เข้าไปเอามา2-1ได้อย่างไวเลยเลยครับ จากความผิดพลาดของฝั่งจีเนียนะโดนเลียเนลเมสซี่เอาให้เลยครับ2-1ครับ โหดเกินไปใครจะเล่นด้วยเจอกับ VAG Wonder Kid นะ ผมเอง <laughs> ผมเองนะครับแม่คริสเตียโนโรนัลโด ตายออกมาที่กูริต fake pass มาแต่ไม่ทันแล้วระยะประชิดแบบนี้วิลาบอกหวานเจี๊ยบแบบเมซี่ล็อกกลับหลังมาลูมานิเก้เห็นต่อคืนมาเอโตยังไงจ่ายมาที่ลูมานิเก้ลูมานิเก้ไปไม่รอดแล้วครับ เรื่องบางเรื่องเราก็ต้องจ่ายบอลฝากให้คนอื่นเล่นนะครับอะไรที่ฝืนตัวเองไปหรือฝืนวิ่งไปก็ไม่ดีนะ สวย ปาดมาที่เมสซี่ เมสซี่เห็นลุมวิ่งแต่ยังก่อน ตบขึ้นมาตรงกลาง เห็นเอโต้แทงสวนเลยครับจังหวะนี้ซามูเอลเอโต้มา ดับโอ้ยโอ้โหเฮ้ยได้อยู่ สุดสวยเลยนะครับ จากการจ่ายบอลของเปียโร แม่ความเร็วกับการจ่ายบอลที่ดีนี่มันของคู่กันจริงๆเลยครับ ก็ตัวซ้ำตัวหนึ่งนะ <laughs> ตัวซ้ำตัวหนึ่งรวมไว้ด้วยนะครับนะแม่ ก็เกมนี้ก็จะพากแบบสนุกๆเลยนะทุกคนไม่อยากให้ น่าเบื่อกันนะครับ ก็ฝากดูคลิปอื่นๆในช่องด้วยนะทุกคน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะลงคลิปเลยนะครับ นิดนึง <laughs> อย่าเพิ่งหายไปไหนนะครับนะมีเพื่อนชวนเพื่อนมีพี่ชวนพี่มีน้องชวนน้องมาดูกันด้วยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเดือนหน้าจะ ลงคลิปต้นเดือนกลางเดือนให้ถี่ขึ้นนะ ก็ทีเด็ด super sub ลงมาครับแกเรตเบลตัวหลักแล้วก็เป็นลาเฟลเลอาลูกรักนะครับ ตัวนี้พลาดไม่ได้ ข้อดีคือสูงใหญ่วิ่งไว นะครับ รูปร่างดีนะ มาพร้อมกับความเร็วนะครับ ส่วนเดมเบเล่นี่ก็วิ่งไวนะครับ แล้วก็อยากเล่นเฉยๆแค่นั้นแหละ ถ่าย marking กองหน้าไว้นะครับ ให้เขาเล่นโดนเราบีบไวๆนะ กลับมาดูเกมกันต่อครับ ในครึ่งหลังกับ super sub ของ เบลแล้วก็เดมเบเล่นะ ว่าจะ ทำหน้าที่ผลงานได้ดีแค่ไหนนะ เดมเบเล่ ม้วนมา เสีย อ้าว แบบนี้ก็ ฟรีคิกหวานๆหรือเปล่า ไปครับ 50% เตะ โอ้โห เตะยัง <laughs> ไม่ข้ามหัวเลยนะครับ ทำชิ่ง เบโลวิ่ง แบบนี้ก็ หลอกจ่ายหนึ่งที่โอ้ย <laughs> ไม่ทันแล้วครับแม่กะจะหลอกจ่ายแล้วเปิดจริงนะสรุปได้หลอกแล้วก็ไม่ได้เปิด ไปครับ ออกริมเส้นมา ฟิลิปลาม หมุนติ้วไปหนึ่ง ตัดเข้ามาตรงกลาง มาที่เมสซี่อีกที เมสซี่ run and chip ไป แบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ แน่นอน แน่นอน บอกแล้วลูกนี้แน่นอน มาแน่แม่จ๋า โอ้โห โคตรเร็วเลยเลยครับ เมสซี่กับการจ่ายบอลของเปโรนี่มันโคตรเวอร์จริงๆ 4-1แล้วครับ ในครึ่งหลังนะครับ จะมีการตีตื้นจากฝั่งพี่จีเนียสได้หรือไม่ ฟิลิปลาม จ่ายยับมาที่เมสซี่ เมสซี่ มาริมเส้น ยังไงวนวนบิคเลอร์หรือเปล่า ดักก่อน โอเค สวย เดาถูกนะครับ ไปครับเลียว เดี๋ยววิ่งแล้ว อ้าว กูกดผิด กูจะกดปุ่มแทง <laughs> กูจะแทงบอล โอ้โน กดปุ่มผิดครับ ไอ้เหี้ย แม่จะกดจ่ายบอลนะ ไปกดโดนเตะทิ้งเลยนะ แม่อดแอคเลยนะครับ ฟานได้ ไม่ใช่ตัวนั้นนี่หว่า เมสซี่ ริมเส้นเปล่า ริมเส้นเปล่า หาเล่น หาเล่น เหมือนจะเล่นบอลยก ไม่ใช่ครับ double touch ยิง โอเค บล็อกไปได้ฮะ เป็นลูกเปิดมุมของฟิลิปลามเล่นสั้นนั่นไงว่าละ เมสซี่ยกมาหาแล่นไม่ได้มงแล้วครับ แกเรตเบลยังพอเช็ดทูๆได้ไทยได้แทงมาที่แกเรตเบลแกเรตเบลเห็นเดมเบเล่วิ่งงัดสวนไปโอ้โหงัดอย่างนี้ รู้เลยนะครับ คนได้บอลไม่น่าจะใช่เดมเบเล่นะน่าจะเป็นประตูเขานะแม่ งัดเผื่อเยอะเกิน ไม่มีความสวยเลยนะเบลนะ ยังไม่จ่ายจ่ายจริงอันเนี้ยไปเปโล กดแทงเต็มหลอดอันนี้กดมั่วนะครับแม่ลนตื่นเต้นไปหน่อย เมสซี่งัดมาเดมเบเล่โอ้โหใกล้ประตูเกิน อุ้ยมงวืด อยู่ที่ฮาแลนด์นะครับฮาแลนด์เล่นกันกับเมสซี่ดักฮาแลนด์ไว้ก่อน ยังไงจะจ่ายไหมหรือไปเอง solo goal หรือเปล่าโดนตัดได้นะครับ quick counter สไตล์ vefool เลยครับหมุนติ้วหนึ่งทีแล้วก็เสียพอนี้ กูทำอะไร กูลิดปาดมาที่เอ็มบัปเป้จะโอ้ยโอ้ยขาล้อเปิดโมเอ้ยหลอกก็ได้อยู่โดนเราเข้าไว้นะเมสซี่ตันนะครับเนต้าเจอเมสซี่ โอ้ยนั่นไงว่าแล้วออกข้างชัวร์นะจะเปิดมงโอเค อันนี้เดาถูกแล้ว โยนข้ามฟากไป วีล่ามาเปียโรติดเปียโร ปาดออกซ้ายมา หาตัวเก็บบอลก่อนแล้วครับมาที่ลาฟาเอลเลียว โอ้ยทันอยู่ สวยหมุนไปหนึ่งโอ้เท่เลยดอกนี้หมุนสองไหมโอ้โหไม่ทันได้หมุนครับจ่ายบอลยังไม่ทันเลยเมื่อกี้ ได้บอลอยู่ครับเดมเบเล่กระชากมายิงหลอดม่วงไม่ทันโดนบล็อกไปได้ ถ้าไม่มีใครมาวิ่งเข้าบอลเมื่อกี้ก็น่าจะได้ลุ้นแหละครับ ไปเมสซี่อีกทีหนึ่งอันนี้หลอกมาแล้วก็ออกข้างล่างมาแกเลยเบลปั่นโค้งโอ้เซฟเฉยมงก็ไม่ได้อีกโอ้โห80 นาทีแล้วเหรอครับ บอลอยู่ที่มานินี่เปียโรล็อกหลบมา ล็อกหลบทีหนึ่งจ่ายเล่นไว้โอ้โหเลอาเซนเกมไม่ทันลูกพี่ผมเหรอครับแม่ เปียโรงงเลยดอกนี้ บอลอยู่ที่กูลิตครับ บากิเลเล่จ่ายมาที่กูลิตยังไงหมุนติ้วติ้วกายคืนมากเอากายอะไรจ่ายเมสซี่ยัดมาโดนบล็อกไม่ได้นะครับนี่เดาถูกด้วยนะ vefool จังหวะนี้เห็นพื้นที่โล่งยกงัดมาแกเรตเบลไม่ทันประตูยกเอาล้ำหน้าไปด้วย เปลี่ยนตัวกันนิดนึงเลยครับนะก็มันเหนื่อยแล้วนะคือเราต้องเอาแนวรุกเราเนี่ยเปลี่ยนออกนะทุกคนถ้ามันไม่ไหวนะครับไม่งั้นจะเล่นไม่ออกนะเกมรุกนะ กลับมาลุยกันต่อเลยครับปีเตอร์ชไมเคิลสาดขึ้นหน้ามาให้เปเป็นคนพักบอล เวลาเก็บได้โยนอยู่ที่เปโรจ่ายยัดมาโดนตัดได้จากเวลาโคพาเมอร์ยังไง ขึ้นบนมาที่ฟิลิปลามเอ็ด crossing เข้ามามงโอ้โหมงไม่ได้สักคนเลยเหรอครับ แม่ ไปครับทุ่มสวยๆให้มาที่เวียร่าจ่ายขึ้นมาที่เปโรเห็นตัวโล่ง AMF ยกงัดมา เลอาว จ่ายมาที่เดมเบเล่เดมเบล่อวิ่งใช้ความเร็วลองแทโอ้มาได้ไงโอ้เร็วจัด แทบเรียบร้อยแล้วครับแม่5-1เลยครับกีดอกนี้โหเดมเบเล่โคตรเร็ว <laughs> จี๊ดชิบหายเลยตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวไม่คิดเลยว่าจะหลุดนะก็กะฟุกแทงแล้วมันหลุดนะทุกคนดอกนี้ไม่มีอะไรนะครับโอ้เร็วเกินเดม5-1แล้วครับน่าจะ คืนยากแล้วครับฝั่งจีเนียนะ ไปยกงัดมา เนต้าหม่งตั้งมาโอเคครับเกมนี้ก็เอาชนะพี่นิวจีเนียมา5-1นะครับทุกคนนะก็ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับมีเพื่อนมีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่ก็ฝากแชร์ให้เราเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านๆทั้งหลายมาดูด้วยนะครับนะ
Okay.
ก็มีประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะเจอกับพี่นิวจีเนียสนะครับที่น้องๆหลายคนขอมาก็ขอบคุณพี่จีเนียสมากๆนะครับที่มาเล่นกับผมนะอันนี้ก็เป็นคลิปที่อัดมาจากในไลฟ์สดนะครับทุกคนแล้วก็มาพากลงทีหลังนะ